เฮ้ ว้าว นี่เลยไดโนเสาร์ วันนี้เราจะมาดูการเต้นโชว์พิเศษจากไอรอนแมนนะคะ นี่ไอรอนแมน ดูเลยทุกตัว เดี๋ยวเราจะเต้นให้พวกเจ้าดูกันนะ นี่ ว้าว เต้นไปไหน วายพี่ควายหลบ โอ้ย โอ้ย วายวายวายนี่เต้นหรือแกล้งกันเนี่ย วายวายอ่ะ เย้ย นี่เต้นให้ดูแล้ว Rabbit โอ้ดูดิ นี่เจ้านี่ เอาเลยเต้นโชว์ทุกคนเลย Iron Man บุมบุมบุม มีเจ้ากระต่ายตัวเดียวที่สามารถสู้กับ เจ้าไอรอนแมนได้ไอรอนแมนไปถึงนู่นแล้วทุกคนนู่น เอาเอา โอ้ยโอ้ยเราเดี๋ยวตามไปดูหน้าตาดิ ตกหรือเปล่า เย้ไอรอนแมน บุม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  โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย